ก็ยังไม่ทอดทิ้งกัน
อ้าวของใครอะไร อ้าวอ๋อใน กล้องใน
เอาใส่ตู้เย็นนะลูก
ใส่นมด้วยครับ
เดี๋ยวจะเดินทางกลับนะท่านผู้ชมโดยรถไฟฟ้า ผมก็ได้ชาร์จมาประมาณ1 ชั่วโมง มันก็น่าจะเดินทางกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย ไม่แน่ใจว่า จะไปได้ ไกลแค่ไหน นะเราก็จะ เอาของขึ้นรถกลับนะฮะ ท่านผู้ชม
ตั้งใจอยู่ไหน
เดินทางกลับเลยนะท่านผู้ชมทุกท่าน น่าจะไปกันได้ นะท่านผู้ชม แล้วก็มีติ๊บข้าวอีกหนึ่งติ๊บ ที่จะต้องเอากลับ ไปด้วยไม่รู้มันจะได้หรือเปล่าถ้าเอาไว้อย่างนี้ โอ้มันจะเสี่ยงนะ ไม่เอาดีกว่า ไว้ตรงนี้ดีกว่า
เก้าไอ้เก้าไปลาวบอกไอ้เก้าเฮาไอ้เก้า
เอาลังนี้ไว้นี่ดีกว่า โอเค ได้อยู่นะท่านผู้ชม เดินทางกลับ นะท่านผู้ชม ไป เดินทางกลับท่านผู้ชม
โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะ
ขอบคุณครับโอ้โห
เข้าไปในหมู่บ้าน
ว่าอะไรของคุณนี่ ขอบคุณเอาช็อตนี้ไหมเอาช็อตนี้ผมทิ้งให้มา
ฮะเอาหน่อย
เอาสักหน่อยมาเดี๋ยวผมจัดให้
ข้ามสะพานหน่อย
โอ้โหโอ้ยา ช็อตเด็ดช็อตเด็ดกิ้งเลยก็ได้นะเครื่องของคุณรถคุณนี่
เหรอเอาลงนี้เลยไหม
โอ้โหโอ้โหสุดยอดโอ้โห
ไปแล้วนะ FC ทุกท่าน
ไปเลย
มานี่ได้ช็อตแล้ว
<laughs> ไปเลือกเอาผมแคปให้เยอะเลย
เดินทางกลับ
โอ้ ดูหน่อยว่าแก้วน้ำผมอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าผมลืม เพิ่งได้อ่ะ
เดี๋ยวจะมาอยู่เพราะว่าจะเอากระพงข้าวไปให้
<coughs> โอเค
พี่ชายคนบ้าเห็ดเดี๋ยว แวะมาเอาน้องเอิร์ธด้วย เดินทางกลับนะท่านผู้ชม โอ้ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เดินทางกลับนะท่านผู้ชมด้วยรถไฟฟ้า พลุงพลังมากเลย ไม่รู้จะถึงบ้านหรือเปล่าแบตน่าจะหมดก่อนหรือเปล่า นะ ใครเห็นเขาคงจะตกใจแล้วมันมัดอะไรของมันวะเนี่ยมาพลุงพลังเลย <laughs> หลายอย่างนะท่านผู้ชม บรรทุกมาหลายอย่าง แถวนี้หมามันชอบไล่รถไฟฟ้านะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวรอดูสักพักนะหมาไล่รถไฟฟ้า เต็มไปหมดเลย มันไม่เคยเห็นนะฮะ อุ้ยแดดแรงมากเลยใส่หมวกก่อน อะไรอยู่ในน้ำควาย ควายเล่นน้ำ โอ้มีควายเล่นน้ำด้วย ท่านผู้ชม โอ้แดดแรงมากแดดแรงสุดๆพอดีว่ามีภารกิจที่ต้องไปต่อนะท่านผู้ชม ก็จะเอากุนเชียงแล้วก็เอาขนมนมเนยนะกลับไปให้พี่ชายคนบ้าเห็ดนะ ได้ทานกันเนาะ นะก็เลยว่าจะเข้าไปในหมู่บ้านนะฮะ ในวันนี้ นะลุ้นกันเนาะว่ารถผมเนี่ยจะขี่ถึงบ้านหรือเปล่า นี่ครับท่านผู้ชม เพราะว่าขามาเนี่ยตอนมาเนี่ย แบตหมดตรงเนินพอดี นะขากลับเนี่ยผมไม่ไปทางโน้นนะเพราะว่าทางโน้นมันเนิน มันสูงชัน มันกินแบตเยอะ ก็เลยมาทางนี้มันไม่มีเนิน แต่มันไกลกว่า ลุ้นกันว่าทางที่เป็นเนิน และทางที่ไม่เป็นเนิน อันไหนมันจะ แบตมันจะประหยัดกว่ากัน โอเคครับผมขออนุญาตเดินทางเนาะ